ต้องเล่นหาง เห็นไหมหางอย่างเงี้ยเห็นไหม กดเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะลงอยู่แล้วยังไงก็คุ้มอยู่ อืม เย้ โอ้ยรีบอ๋อเธอจะเอาหัวใจ ฮึบ เดี๋ยวมันหลุดมันจะหลุดมาตัดเห็นปะ แต่จริงต้องเถิบขึ้นไปหน่อย อุ้ย อืมอ๋อ โอ้ย เย้ตั้งสิบสามเหรียญเนี่ย
เราต้องกดเร็วๆด้วยนะ
ไม่ได้ อืมที่หลักมือสไลด์ เออ อืมเกี่ยวแขน
เฮ้ยไม่หมุน
เอ๊บ เอ้ย
เอ้าหมุนไปอีกทาง
เอ้ยหมุนซ้ายเฉยอ้าวได้เฉย
เอ้า
เห็นไหมไม่หมุนเชื่อยัง
เฮ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
หาง ให้มันยก เนี่ย
เออเออ อุ้ย
ไอ้เชี่ย
อุ้ย
มาเคลียร์มาลูกเตะเอาดิ
โอ้ย
แต่เมื่อกี้สวยกว่านะ
<laughs> มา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  อุ้ยสวย สวยมาก โอ้ย